She made us drinks to drink.
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับให้ย่ำขาขวานะครับมือทั้งสองข้างนะฮะวาดลงนะครับไปทางด้านขวาที่ 1 จากนั้นซ้ายครับที่ 2 และก้าวขาขวาหมุนมือเข้าที่ 3 และยืดอกครับเก็บที่และ 4 จากนั้นครับเอามือลูบลงนะฮะพร้อมกับสะโพกไปทางด้านซ้ายครับที่ 5 ขวา 6 ค่อยๆลง 7 และขาชิดตบมือครับที่ 8จากนั้นก้าวขาซ้ายครับมือขวาลูบอกครับที่ 1สะบัดต่อเลย 2 สลับกันก้าวขาขวามือซ้าย 3 และสะบัด 4 จากนั้นครับย่ำขาซ้ายมือไขว้ 5 ออก 6 อีกครั้ง 7 และ 8 จากนั้นครับฟรีดีดเลยครับขวา 1 ดีด 2 ซ้าย 3 ดีด 4 เรียบร้อยครับผมท่าก็จะมีเท่านี้นะฮะสั้นๆนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวลองนับเร็วขึ้นนะฮะลองเต้นพร้อมกันดูนะฮะเตรียมพร้อมครับ 5 6 7 ย่ำขวาวาดขวา 1 ซ้าย 2 หมุน 3 ยืดอกและ 4 สะโพกซ้าย 5 6 7 ชิดตบ 8 9 ซ้ายปาด 1 สะบัด 2 สลับ 3 4 มือไขว้ 5 6 7 และฟรีดีดขวา 1 2 ซ้าย 3 4 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นนะฮะสองฝั่งนะครับให้เห็นทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับเต้นกับเพลงแบบ slow motion นะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับทิ้งจังหวะไปก่อนนะฮะ เฮ้ 5 6 7 ย่ำขวาที่ 1 ซ้าย 2 หมุน 3 อก 4 สะโพก 5 6 7 ชิด 8 ลูบขวา 1 สะบัด 2 ซ้าย 3 4 มือไขว้ 5 ออก 6 ซ้ำ 7 8 ฟรีดีครับ 1 2 ซ้าย 3 4 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับแล้วก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเพลงนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างฮะเพลงนะครับทั้งเพราะท่าเต้นนะฮะก็ยังสวยด้วยอีกนะครับสำหรับเพลงนี้นะฮะสำหรับใครนะครับที่ยังเต้นไม่ได้นะฮะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมและถ้าหากใครนะฮะอยากให้ผมสอนเต้นเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับเหมือนเดิมเลยฮะคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย